ติปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ มะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
ศาสนา องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ทรงตรัสเอาไว้ว่าการทำบุญต่างๆไม่ว่าจะเป็นด้วยทานามัยก็ตาม ด้วยศีลมัยก็ตามด้วยภาวนามัยก็ตาม สามประการไม่ว่าจะเป็นการให้ทานเป็นเบื้องต้น การรักษาศีลเป็น
ปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเม อันตมยังมังคลกาตายโยปนามาติ อาจารย์ตังปัสสะ จาตาริเอตานิยุคานิโหติเตระกิโนยาสุขตตะทาวกาเอเตตุนินานิมาปราณิอิระปิสังเขรัตนังปณิตังเอเต
มาตกะภัตตานิ สะปาริวารานิ ภิกขุสังฆโต อิมานิ ภัตตานิ สะปาริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมมหากัง ทีฆรัตตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้า
วาริวะหาปุราปริปุเรนติตากรังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมังกิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโตยะธามณิโชติระโสยะธา สัพเพติโยวิวัจจันตุสัพพะโรโควินัสตุเมเตโรคาสัพเพเตพยาสัพเพเตอันตรายาสัพเพเตอุปัตถวาสัพเพ ยสวัตโกภลวัตโกวันนวัตโก สุขวัตโกโหตุสัพพทาทุกโรคพยาเวราโสกาสันตุจุปัตตวาอเนกาอันตรายาปิวินาศสันตุจเตชะ
และพระคุณฐานทางสี่รูปที่ให้ความเมตตามาประกอบพิธีนะครับเจริญพระพุทธมนต์นะครับขึ้นบ้านไม้เสร็จพิธีเรียบร้อยลำดับต่อไปกับเพื่อพระรัตนตรัยเป็นการเสร็จสิ้นพิธี อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ ขึ้นขันไปจัดข้างนอก อ่า
ตั้งนี้ก่อนก็ได้ครับค่อยประเคนก็ได้ เต็ม
สวัสดีทุกคนลงลงนะคะนะคะ
เจ้าภาพรับรับรับของขวัญก่อนเจ้าภาพ
เจ้าภาพสวัสดีค่ะ
นี่เรายัดย้าย
ตั้งนี้ก่อนก็ได้ครับค่อยประเคนก็ได้ เต็ม
สวัสดีทุกคนลงลงนะคะนะคะ
เจ้าภาพรับรับรับของขวัญก่อนเจ้าภาพ
เจ้าภาพสวัสดีค่ะ
ยัดย้าย
ดูช่างก่อน นี่แล้วนะ
แมวไหน
แม่ถ่ายรูปกับคุยอยู่พี่พี่
เอาตัวแมวไหนอ่ะ โทษที่ไหม
เดี๋ยวให้ นี่ ยืนตรงนี้ค่ะแม่ถ่ายรูป
คนเรามาไหว้เจ้าที่บ้าน ไหว้ตัดโควิด คนมาเก้าอย่างเลยเราออกมา
แม่ คนเรามาที่ไหว้เจ้าสีบานนะไหว้ไป จัดไปเลย
จัดไปแล้วจัดบ้านตรงนี้ที่แม่ท่า
ไอ้หนูเรียนแต่เรียกว่าช่างประเวทีไหม
จ้า
นี่ถ้าเบิดตัวไปดูมันก็จะเบิด
ไปนั่นอยู่ไหน
เจอยาหน่องไหม
ไม่อ่ะ ในเป้าแม่อ่ะ ในห้องอ่ะ หรือว่าเจ้านี่แม่ตู้อ่ะน้อง ตัวน้องแก้ว
วิดีโอ
เมื่อคืนไม่มาดูนักร้องเสียงเพี้ยน
ต้องถามแม่ด้วยนะว่าแม่กด
ใช่แม่
เออลืม
แม่ไองานแต่งว่างไหมจ้างไปอัดกัน
ไม่บอกแม่ว่า แต่ว่าค่าตัวไม่แพงเลยนะ
จริงเหรอ
แพงไม่คิดเป็นไม่คิดเป็นนาที
วิเลยนะ
เอาวิได้ ถ้าเออจะให้นะ
นาทีละสองจับจับลงจีน
ได้นะพี่จูนเนาะเหมาลงเลย
เออ เข้ามาเร็ว
รูปรูปวิดีโอวิดีโอวิดีโอก่อน ยกมือมาจีบเลย
ไม่ต้องกลัวหรอกนะเธอรักฉันเมื่อเธอไม่เคยเจ็บสักครั้งและรู้ไว้ว่าคนที่อยู่ข้างเธอเกิดมาเพื่อจะรักเธอไม่มีวันทำเธอเสียใจ อยากให้เธอลองรักเหมือนครั้งแรกที่เธอได้พบรักและลืมทุกๆอย่างมองฉันที่หัวใจลองรักด้วยหัวใจไม่ต้องกลัวออกมาเธอรักฉันเหมือนเธอไม่เคยเจ็บสักครั้งและรู้ไว้ว่าคนที่อยู่ข้างเธอเกิดมาเพื่อจะรักเธอไม่มีวันทำเธอเสียใจ
เอาว่าว่าว่า
ครูภาษาไทยเคยเขียนเรียงความตอนอยู่มสามและหนูยังจำขึ้นใจเขียนในหัวข้อเธอขึ้นอยากเป็นอะไร บรรยายมาที่หน้ากระดาษ ถึงคำที่พ่อแม่เที่ยวบอกไว้เป็นเจ้าเป็นนายนั้นสุขสบายทั้งชาติเป็นครูเป็นหมอเป็นพนักงานของรัฐ ฝันที่วาดคืออยากเป็นแอร์โฮสเตส เอาไปส่ง ครูอ่านแล้วลงความเห็นว่าเขียนเด็ดเธอมีอีกหวังที่หนูยังเขียนบ่เสร็จเป็น top secret ที่เก็บไว้นานพอดู บอกกล้าบอกครู แต่หนูกล้าบอกอาย อยากเป็นอะไรบอกให้อายรับรู้อยากเป็นคุณหมอเป็นพยาบาลอยากเป็นครูอีกอย่างคือหนู อยากเป็นแฟนอาย เขียนเสร็จก็รีบเอาไปส่ง ผู้อ่านแล้วหลงความเห็นว่าเขียนเด็ดแต่มีอีกครั้งที่หนูยังเขียนว่าเสร็จเป็น top secret ที่เก็บไว้นานพอดู บอกกล้าบอกครู แต่หนูกล้าบอกอาย อยากเป็นอะไรก็บอกให้อายรับรู้ อยากเป็นคุณหมอเป็นพยาบาลอยากเป็นครูอีกอย่างคือหนู อยากเป็นแฟนอาย เป็นไงก็ตั้งใจได้เจอกันที่เก็บมาฝันและกล้าบอกเลยว่าใช่เธอมีสิพายจะเขียนเรื่องความสงอายจะเขียนบรรยายทุกความในใจที่มี เอซี คงอยู่ใจนี้บ่อยู่